หลังนะแล้วหลังนะ
ได้ไอ้ผมว่าผมเอาเสื้อคลุมมาหมดเลยนะ CIB DSI อะไรนะตม FBI CIA เอาหมดเลยป่ะ
เสื้อนี่ใช่ไหม ให้แถมให้
อ่ะโอ้โหถ้าเสื้อแถนี่รับรองขายดีเลยนะ ไปที่ไหนก็ดิ้นได้นะแถเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะมีนายตำรวจทำเสื้อไอ้แถให้เลยใช่ไหมเจ๊แถไปไหนก็ดิ้นได้ โอ้โหไม่ธรรมดา เนี่ยเสื้อไอ้แถใส่แล้วดิ้นได้นะครับ
เมื่อวานเกือบโดนแล้ว ผมจะเข้าไปบ้านพี่แต่ผมคิดว่าไม่อยู่แน่ๆตอนประมาณ
เมื่อวานผมอยู่ทั้งวันเลย
5-6 โมงเย็น
ผมนั่งเช็คแอปเขียวแบบโอ้โหเมื่อวานเป็นหมื่นคนอะ
อยู่ไหมเมื่อวาน5-6 โมงเย็น
5 โมงไปกินปลาทู ฮะไปหามวลสารไอ้โทรมาดิ
ดีแล้วผม
เมื่อวานผมทำมวลสารเนี่ยผมไปซื้อปลาทูทอดเนี่ย
ไปกับพี่ป๊อป
จริงป่ะ
จะไปบุก
อะไรไม่บอกอ่ะ โธ่ผมอยู่ที่บ้านเมื่อวานผมอยู่ตั้งแต่
นั่งรถไปกันสองคน
เฮ้ยเมื่อเช้าเมื่อวานเราอยู่บ้านทั้งวันเลยนะ
ดีแล้ว
ใช่เมื่อวานอยู่บ้านทั้งวันเลยจนสุดท้ายต้องไปหามวลสารน่ะกินปลาทูอ่ะ ไปหามวลสารส่งมาให้บางแพ
ไอ้ก้างตัวใหญ่ได้มันต้องทำพระองค์ใหญ่มากเลยนะ
ไอ้ก้างตัวใหญ่ที่มาจากไอ้ในร้านเบียร์หิมะ <laughs> ไม่ผมไม่ได้กินนะครับผมบอกเขาว่ามีก้างไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ท้ายครัวหยิบก้างมาให้ผม
ตอนแรกจะไปหาก้างที่ของขา
มันมีกุ้งเลยนะ
สมเด็จหลังกุ้งอีกโอ้โหแต่ละคนแม่ง สมเด็จหลังกุ้งสมเด็จหลัง
มีคนเขาถามผมว่าทำไมไม่จบสักที ผมบอกวันนั้นไปคุยพี่บอยมาพี่บอยบอกกูไม่จบแน่
ต้องทำให้มันรู้สึกว่าในโลกใบนี้ มันมีแต่คนรังเกียจ แต่มันก็จะแถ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 ออกมาไปเรื่อยก็นั่นแหละนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นนะ ผมอยากเห็นจริงผมอยากเห็นให้มันจะแถแบบ วัดติด โปสเตอร์ติดไวนิลเรียบร้อยว่าไม่ใช่ของวัด มันก็ยังแถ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 ของมันได้อะมันเก่งมากอะ นี่
เขาไม่ยอมรับผิดเขาตอบตัวเองได้
เขา คือเขาอยู่ในโลกแบบ ไม่อยากใช้คำว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากว่าใครอ่ะ แต่ แถดิ้นได้ฮะเจ๊แถดิ้นได้ฮะดิ้นได้ทุกทางฮะ ตอนนี้มันจะเอาสมเด็จอะไรของมันอ่ะเห็นไหมองค์ใหญ่ๆไอพงไอแพด แล้วก็มีสมเด็จอะไรอ่ะมี
ที่ต่ออยู่ที่ประตู
ที่มีอะไรเถาวัลย์อะไรมันอ่ะที่มันมีโบมีอะไรมันอ่ะ
มีลาย
โอ้โหแม่งมาไปกันใหญ่แล้วไปกันแบบว่าเรียกว่าลวงโลกมากอ่ะนั่นเรียกว่าแบบโอ้โหเฮ้ย แม่งเอา
หรือว่าเราเข้าไม่ถึงเขาครับ
เฮ้ยไปไอเอฟเด่นชัยดิ มาบ้างลองถามดิอยากได้เห็นหนังสือไอ้ก้างปลาที่ว่าทำเก๊ตั้งแต่โบราณอ่ะ
ไอ้ที่ เพิ่งลงไปเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ครับ นี่คนนี้บอกหนูมีสมเด็จก้างปลาเอาไหม หนูมีสมเด็จก้างปลารับซื้อไหมเอาไหมท่านผู้กำกับเอาไหม อันนี้ผู้กำกับนะผู้กำกับตม.มานั่งเล่นฮะ ผู้กำกับมันไม่ได้นั่งเล่นมานั่งจับโจรแถวนี้ฮะ มาเฝ้าอยู่นะผู้กำกับตม.นะครับก็นั่งจับรอจับ นะมากับตำรวจหลายคนฮะมาคอยดักจับโจรอยู่ที่นี่ฮะ พวกหนีเข้าเมือง
บอยทางไหนก็ดูดีนะ
พี่ปูบอก <laughs> ไหนคุณถ่ายรูปไหนไปอ่ะให้ผมดูหล่อๆหน่อยเดี๋ยวผม อ๋อคือ <laughs> แล้วแลบลิ้นด้วยโจคุณส่งรูปผมหล่อๆไม่ได้ คุณต้องส่งรูปผมแลบลิ้นไปให้พี่ปูนะครับผู้บัญชาการตำรวจตม.ฮะ
ทำยังไงดีอ่ะ
ครั้งที่ห้านี่ไม่ควร
ทำไงดี
ครั้งที่ห้านี่ไม่ควร
พี่ผม
เอาวันนี้เราเลี้ยวภูเตะเหรอ
เพราะให้ผมสมัครใจมาอยู่แทนได้นะถ้าพี่จะไล่เขาออกจากร้านอ่ะ
เอาที่เยอะเยอะหน่อยเยอะเยอะ
อ๋อไอ้ตุ้ยมึงย้อเย้ยกูแมนยูลิเวอร์พูลเหรอ
อันนี้เทปอันนี้ครับนี่เทปอันนี้ เทปอันนี้ เมื่อก่อน
เดี๋ยวเอากลับไป ขอบคุณมาก ครับลูกพี่ครับขอบคุณครับลูกพี่ครับ ชอบคำนี้จังช่างโด้คือใครช่างโด้ปทุม เขาพิมพ์ว่าอะไรเหรอช่างโด้ปทุม คือต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากในวงการพระสำหรับการที่จะนำพระเก๊เก่าๆไม่เอาไม่ต้องเอาเข้ากล้องโอเคโอ้ยวันนี้มัน เอาแหมจะเอาเข้ากล้องอย่างเดียวเลย นะครับจะเอาพระเก๊แบบทุเรศทุรังนะครับมาปั้นให้เป็นพระแท้เอาเก๊เก่าอะไรเงี้ยมาหลอกลวงคนเนี่ยอันนี้มันเป็นการที่แบบ คือรับไม่ได้อ่ะถามว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะไปยุ่งอะไรกับมันนะเพราะว่าคนเล่นพระเก๊ก็อยู่ในส่วนของคนเล่นพระเก๊ไปแต่คำพูดคำจามันอ่ะมันแถแล้วมันถากถางมาที่ผมไง ผมเลยต้องคิดว่า ในเมื่อคุณต้องการ แบบนี้ผมก็จัดให้นะครับก็จัดให้ถามว่าผมจะเอาก้างปลามาล้อเล่นแต่จริงมันก็เป็นเรื่องที่ตลกดีนะ เห็นว่าขำๆนะก็เป็นเรื่องที่ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับการเอาก้างปลามาติดพระนะครับหลังจากเรากินข้าวเสร็จก็มาติดปูนติดอะไรก็ติดไปนะครับ สมเด็จก้างปลานะครับแต่สุดท้ายนะครับคือคนพวกนี้ เราแค่รู้สึกว่า มันจริงมันไม่มีค่าหรอกนะที่เราจะไปสนใจอ่ะแต่เราคิดว่ามันควรจะได้รับสิ่งที่มันกระทำเช่นคนที่ซื้อพระมันไปพระเก๊ๆนะครับได้ตาสว่างขึ้น อยากจะไปคืนมัน อยากจะเอาไปคืนมันมันก็ไม่รับคืนอยู่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นมุมแบบนี้นะครับ โอ้โหเฮ้ยอย่าต้องเดินอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นผู้กำกับอย่าให้เห็นผู้กำกับ ไหนดูสิ เอาแล้วเห็นนี่แท้
โอ้โหขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะผู้กำกับคุณ ผู้กำกับคุณหลบกล้องทำไมอ่ะ ผู้กำกับถามจริงคุณยังไงเนี่ยคุณเดินหลบไปหลบมาแปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เราถ่ายทำกันตอน 2 ทุ่ม
ไอ้นี่ของใครอันนี้แท้นะของใคร
ของนายพี่เบิร์ด
อันนี้แท้ อ๋อเดี๋ยวนี้หัดเล่นพระแท้นะผู้กำกับ เดี๋ยวคุณอ้าวแล้วถ่ายคลิปอีกแล้ว
ครับ
อันนี้ของใครบอกมาก่อนของผู้บัญชาการหรือเปล่า
ผม ไม่ของผม
ของคุณใช่ไหมฮะถ้าของคุณ
ก็ต้องบอกว่า
แท้แน่นอนครับสมเด็จจิตรลดาครับ ของใครอ่ะ
ไม่คุณเคยเห็นของจริงหรือเปล่า
โถพี่ โถพี่
รู้ไงกันในรูป
โถพี่หายากของจริงหายากผมมีรูปข้างนะ นี่ผมมีรูปข้างนะ
เคยเห็นของจริงหรือเปล่า
ภูมิกับดูก่อนนะผมมีรูปข้างนะนี่ผมจับข้างแล้วนะ นี่เป็นสมเด็จจิตรลดา
ไม่เห็นมีความตัดอะไรเลย
ขนาดมีตัวตัดมันยังดูไม่เป็นเลยแล้วถ้าเป็นพระเนื้อผงอะไรเงี้ยมันตายเลยนะครับอันนี้ครับเป็นสมเด็จจิตรลดาปีหนึ่ง หนึ่งแล้วโอ้โห ถามจริงเกิดทันเปล่า
ต้องดูข้างหลังมีตัวสารว่า
ผมว่าปีเดียวกับพี่นั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าเราพลิกหลังมาเจอก้างปลานี่เรื่องใหญ่เลยนะองค์เนี่ย ฮะ พี่เบิร์ตถ้าเจอก้างปลาทำไงเนี่ย
ผมว่ามันนะที่แท้เลยนะตอกย้ำความแท้เลยนะ
อะไรเขาบอกว่าแท้ออโต้แท้พระเก๊อะไรบอกแท้ออโต้กูเลยฟังแล้วกูบอก
เขาเนี่ย
อะไรนะ
เรื่องแฟนคลับเขาเนี่ย
โอ้โหนี่อะไรวะนี่ถุงอะไรวะ
ผมเขาปั่น
ของเราเหรอ
ใช่ใช่
จริงมั้ยนี่มาจากไหนพี่หน่อยนี่ที่เราซื้อเหรอ
ที่ผมซื้อที่ร้าน
เอาแล้ววันนั้นไปไว้ไหนอะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเหรอ
ไม่วันอาทิตย์เราไม่ได้ขนกลับโรลส์รอยมา
โอ้โหนี่เราซื้อกระเพาะปลาดีเลยเป็นถุงสายลุ้งเลยดูดิ
ถุงบาลองวะถุงบาลอง
บาลอนเซก้านะครับดูสิ เต็มถังเต็มถุงเลยฮะเดี๋ยวเราเปิดเซฟก่อนมึงถ่ายตรงนั้นกัน ตอนนี้ผม คือเรื่องผมหาพระไม่เจอนะเอาพระมาทำตลับคนนั้นกูใส่กล่องใช่ไหมเจกล่องสแตนเลสใช่ไหม ไอ้อย่า โอเค เดี๋ยวผมจะลื้อพระดูวิธีการเก็บพระถ่ายมุมนี้ก็ได้มุมนี้ให้เห็นไหม
แค่นี้
ไอ้แค่นี้โอเค เวลาผมเก็บพระผมใส่กล่องไงฮะเป็นไง เดี๋ยวจะให้ดูครับจริงๆพระ เยอะมากที่เช่าไว้นะครับ โอ้โหดูนี่ลอง อะไรนะ เดี๋ยวกูต้องดูก่อนเนี่ยกูจำไม่ได้กูไว้ไหนเนี่ย อ๋อเกี่ยวมือเสียปะ ไม่เดี๋ยวจะเอาพระ นี่บอกว่า เพื่อนๆดูนะ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ
นี่ไงนี่ไง
ไม่กิ้วเปิดไม่เจอวะ ไอหนึ่งไม่มาด้วย
เดี๋ยว
นี่ หลวงพ่อลุ่งเห็นปะกล้องเห็นปะ หลวงพ่อลุ่งเนื้อเงินลงยานะครับ นี่ องค์นี้ผมเช่ามา ไม่อยากจะพูดนะครับ อันนี้หายากมากนะเหรียญอาจารย์เฮงข้าวหลามตัดเนื้อนาคนะ อยากเคยเห็นของเฮียปะ
ไม่เคยครับ
ดูไว้
เห็นปะ
ตัวจริงหายาก
ตัวจริงหายาก
จริงหายาก
มีรูปข้าง
ตัวจริงหายาก
ตัวจริงหายากมีรูปข้าง
ผมโชคดีที่ผมได้เห็นของแท้
นี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอันนี้ผมซื้อวันนั้นเท่าไหร่วะที่ทำคลิปอ่ะ9 ล้านหรอ จำไม่ได้วะ หรือ10 ล้านวะเนี่ยเหรียญนี้10 ล้านหรือ9 ล้านไม่รู้วันนั้นกูซื้อเท่าไหร่วะ
น่าจะ9 ล้านนะครับเนี่ย
9 ล้านนะนี่เหรียญละ9 ล้านเนี่ยผมเพิ่งมาทำตลับอยู่เนี่ย เพิ่งทำตลับเพิ่งเสร็จมาฮะเพราะว่าเก็บไว้นานนะจำไม่ได้ไว้ไหน อันนี้หลวงปู่บาศรีวิชัยนี่สวยมาก อันนี้สวยมากก็ทำตลับทอง แล้วเพื่อนๆดูพาเนื้อว่านผมนะ อย่าหาว่าขี้โม้เลยนะ ผมไม่ได้ขี้โม้นะของผมของจริง เนื้อว่านหลวงปู่ทวดปี2497นะครับ มีกี่องค์ไม่รู้อะ ผมใส่อย่างเงี้ย นะครับ2497หมดเลยนะ แล้วที่บ้านมีอีก40องค์นะครับเดี๋ยวเรามาจัดให้เป็นระเบียบเดี๋ยวผมบางองค์เขาแบบมันเลอะเทอะมากเดี๋ยวผมแค่ค่อยๆรวมใส่กล่องนะครับ เป็นไงเนี่ย
เยอะมาก
<laughs> มึงดู นี่
ไม่รู้ว่าเฮียเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ก็กูเก็บอย่างเงี้ยมึงมีอีกองค์หนึ่ง เนื้อว่านเวลาผมเก็บผมเป็นคนเก็บพระแบบนี้นะง่ายๆนะครับไม่ใช่ง่ายๆหรอกมันไม่มีที่เก็บนะแล้วตอนหลังตั้งแต่มีเรื่องไก่แถเนี่ยผมเลยรวบรวมพระที่ผมเก็บไว้มาจัดให้เป็นระเบียบค่อยๆเจอเนื้อว่านทีละ เกือบ100 องค์เนื้อว่าน2497นะไม่ใช่ว่ารุ่นใหม่นะรุ่นเก่า
แล้วพรุ่งนี้ที่ไหนเข้า ครับ
นี่ดูชุดนี้ ชุดนี้เนี่ย4 องค์เนี้ย4 องค์นี้นะ นี่ เบญจภาคีนะครับ เบญจภาคี ตลับเพิ่งเสร็จโดนไป700,000 กว่า4 ใบ อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ชุดตลับ700,000ใช่ไหมครับที่คุณบอยวนๆกากเลือด
ใช่ ใช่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 ชุดตลับ700,000เท่าไหร่ไม่รู้อะจำไม่ได้ละ ดูนะสมเด็จอรหังแต่ข้างในไม่น่าจะใช่นะ นี่ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
เป็น
เนี่ยบางขุนพรหมนะดูสิ
พลิกหลังหน่อยครับคุณบอย
โอ้ยเดี๋ยวเจอก้างปลานะเอาในวันมานี่ก่อนเจอก้างปลานะ นี่พอดีผมมาไปทำตลับไง
มีก้างปลาไหมครับ
เดี๋ยวกำลังบล็อกถ้ามีก้างปลาเป็นพิมพ์นิยม
เมื่อวานเกือบได้มาใส่แล้วพอดีอร่อยกินหมด
อันนี้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งอ๋อนี่หลวงปู่ทวด อันนี้ยังต้องแกะลืมแล้ววะ เดี๋ยวเวลาผมเก็บพาผมเก็บบางทีจำไม่ได้สมเด็จซุ้มกอนี่อะไรไม่รู้นะเปิดดูก่อน โอ้โห นี่เป็นบางพรมกับวัดอันนี้เป็นวัดเกต นี่นะครับกลับหัวไว้มองไม่เห็น อันนี้วัดเกตวัดเกต วัดเกตวัดเกตนี่บางพรม นะครับนี่ผมเก็บอย่างนี้นะ ดูก่อนนะ ข้างนอกคนเยอะ โอ้โห บางพรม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  เนี่ยเวลาผมเก็บพระอย่างเงี้ยนี่แท้หมดนะไม่ใช่เก๊นะแท้ทุกองค์นะพี่แต่ว่า
บอยชำนาญผงด้วยเหรอครับผมไม่รู้เลย
โอ้โหเนื้อผงนี่ผมซื้อมาเป็น หลายร้อยล้านนะ ซื้อแล้วก็ขายด้วย พระผงสุพรรณอันนี้นี่ผงสุพรรณนี่ผงสุพรรณ
โอ้พี่เก็บเป็นพระย่อยเลย
นางพญา เก็บเป็นพระย่อย ไอ้ผมเป็นคนเก็บพระอย่างนี้จริงๆเนี่ยอะไรวะ
อันนี้ สมเด็จพระไ
นี่กิ่ง เขมรน้อยนะครับเนี่ยกำลังจะมาใส่ตลับมาทำให้มันเป็นระเบียบไงเพราะว่าตั้งแต่ มีปัญหาไก่แถเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่ากูต้องเอาพระมาเรียงให้รู้ว่ากูก็มีพระนะครับโอ้โหดูกิ่ง นี่กิ่งใหญ่นะองค์นึงมีคนต่อผมหลายล้านนะอยู่ไหนวะ
จำไม่ได้เราอยู่ไหน
จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะหาไม่เจอเนี่ย มีกิ่งใหญ่กิ่ง83กิ่ง84เยอะนะครับ คิดดูครับเยอะขนาดไหน โอ้โหแล้วเวลาผมเก็บพระเนี่ยให้ดูเล่นๆนะว่าผมเก็บยังไง นี่เฉพาะเดือนหนึ่งนะ ไม่ถึงเดือนนะอันนี้ ผมใส่ถังอย่างนี้ไว้ มันเยอะมาก เวลาซื้อเนี่ยนี่อาทิตย์ที่แล้วนะทั้งอาทิตย์ก็จะซื้อประมาณนี้เช่าประมาณนี้ เก็บกัน นี่โอ้งั้นเรียงอันนี้รวบทีเดียวเลย วันก่อนเนี่ยถ้าใครดูคลิปเนี่ยเจดูดิถ้ามีคนดูผมนะ จะรู้ว่าเวลาผมเช่าเนี่ยองค์นี้เท่าไหร่ ใครทายถูกแจกพระนะ องค์นี้ผมเช่าเท่าไหร่ ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ปะ วันอาทิตย์นะองค์เนี้ยผมเช่าเท่าไหร่เจดูนะคนแรกที่ทายถูกนะ ผมแจกพระถือว่า
270,000 200,000 บาท 70,000 บาท
เท่าไหร่ผมแจกพระคนนั้นนะเพราะว่า
40,000 แสน
มีไหม
80,000 300,000 190,000
เนี่ยผมยังใส่ถังอย่างนี้เลย
180,000
180,000ถูกต้อง คนที่ทาย180,000ถูกต้องเนี่ยผมซื้อเสร็จผมยังใส่ถุงอย่างนี้เลยไหม เดี๋ยวผมเทรวมอย่างนี้ เพราะว่ามันไม่มีที่ใส่ตู้แล้ว
คุณ สิทธิพงศ์คนสิทธิพงศ์
คุณสิทธิพงษ์นะผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ในช่องฟ้าคุณ ฟ้า
ดูสิวันนั้นเช่า100,000ยังใส่นี่อยู่เลยนะครับ
ช่องฟ้าปักหมุดนะคุณ
ช่องฟ้าปักหมุดให้ด้วยนะ
ภูริเดช
ภูริเดชนะครับกด S I J แล้วก็85ตัวมานะผมแจกพระเหรียญเลื่อนสมศักดิ์คนละ1องค์นะ แต่เป็นรุ่นปี67นี่ดูครับพอละผมเก็บ แบบนี้แหละ โหดูวัดเกณฑ์นี่เช่ามา200,000นะ เดี๋ยวไปใส่ถังวัดเกณฑ์ดีกว่าไหม
กลับมาอย่างนี้ก็เต็ม
เต็มแล้วเดี๋ยวก่อนค่อยจัดใหม่เช่ามา200,000ยังกองอยู่อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้ เวลาเก็บพระนี่ต้องเก็บแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมีเวลาค่อยจัดใหม่นะครับให้เป็นระเบียบแต่ตอนนี้ ยังไม่มีเวลานี่มีหลายถังมากๆครับ
เช็คแล้วมีทอง 51%
ใช่ใช่ใช่โอ้คนนี้ เก็บก่อนเพราะว่า จะให้ดูว่าเนี่ยวันนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมจะมาเช่าแล้วก็ผมก็มาจัดระเบียบเพราะว่าเนื่องจากมันเยอะมากอะ เช่าทุกวัน